ว้าว เฮ้ Oh my god เฮ้เฮ้เฮ้ฮัลโหล โอ้โห ว้าว ยอดเลยทุกคน เยี่ยมเลยทุกคน โอ้ crocodile ว้าว crocodile <coughs> เฮ้ เอ้ย คิงคอง เจ้าคิงคอง โอ้ ปลาดิโม ปลาดิโมมีไฟด้วย เย้ ไปนู่นแล้ว โอ้โห โอ้ เจ้า dragon เย้ มี dragon เฮ้ยวัวตีกลองด้วย นี่ เจ้า duck เป็ด โหมีไฟมีไฟด้วยทุกคน ไปแล้วมันไปแล้ว โอ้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  นี่ไง เฮ้ ดูนี่สิ เจ้าม้าโพนี่ ม้าโพนี่หรือเปล่า โอ้เย็ด ไปเลย ไปนู่นแล้ว สุดยอดมาก เฮ้เจ้าไดโนเสาร์คอยาว นี่เลย คอเขายาว ว้าว ช่างสุดยอดจริงๆ ตัวใหญ่ด้วย เย้ เยี่ยมไปเลย ว้าว ช้าง elephant โอ้ elephant ว้าว เฮ้ ไทเทอราทอป ไทเทอราทอป ไดโนซอรัส เยี่ยมที่สุดเลย มันสุดยอดมาก ว้าว buffalo buffalo โอ้ buffalo เยี่ยม ว้าว เฮ้ cow นี่ไง เจ้าวัว มันเต้นได้ด้วย โอ้ มันโยกสนุกเลย ดูสิ และนี่คืออะไรเอ่ย โอ้โห นี่มันรถขายไอศครีม ไอศครีมมาแล้วจ้า นี่เลย ว้าว เยี่ยม โอ้ ไดโนซอรัส เจ้าทีเร็กซ์ ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ นี่ไงเขาเดินได้ มีไฟกระพริบที่ตาด้วย ฮ่าฮ่า นี่ นี่ elephant เจ้าหมา โอเค ลาไปก่อน เจอกันใหม่ บ๊ายบาย